กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า All Will Fall นะครับผมมันเป็นเกมแนวsurvival นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ศึกษาเลยงั้นเดี๋ยวเราไปพูดพร่ำทำเพลง ไปเริ่มเล่นกันเลยครับ เป็น cutscene นะครับ ให้ดูมีเรือที่กำลังโดนคลื่นนะครับ เหมือนจะมาซัดอยู่เกยฝั่งของสถานที่ใดสักที่ ใช่ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่าเกมมันไปยังไงกดอะไรยังไงคลิกขวาหมุนนะครับ คลิกขวาในการหมุนจอ E ขึ้นนะครับ Q ลง โอเค W A S D ก็คือเลื่อนจอเลื่อนมุมกล้องได้นะครับ โอเค โอ้มีปลา มีอะไรด้วย อันนี้เป็น water อ๋อ นี่เป็นสิ่งปลูกสร้างธรรมดา metal elevator อันนี้น่าจะเป็นลิฟต์นะครับ ลิฟต์ มีอันนี้ให้ มีไม้ให้นะครับ กอง3กอง แล้วก็มี storage โอเค If you ever feel stuck ไม่รู้แล้ว close อ๋อ เราต้องอ่านก่อนนะครับ อ่านก่อนแล้วมันจะมีคนมาให้ โอเค เราเริ่มเข้าใจ โอ้ย มีคนมาแล้ว ของข้างบนจะมีเขียนบอกแล้วนะครับ ว่ามีกี่คน ตอนนี้เรามีอยู่8คนนะครับ8คน น้ำอะไรพวกนี้ อันนี้คือจะเป็นจำนวนเสบียงข้างบนนะครับ ช่องข้างบน ตอนนี้เรามีคนอยู่8คนนะครับได้ทีอ๋อ มันได้ทีละ2คนนะ ในกองกองหนึ่งนะครับ โอเค กองนี้เราจะให้เป็น3กองก็คือเป็นนี่เลย แบ่งคนละ2ไปเลยนะครับ อันนี้เหมือนกำหนดให้ไปทำนู่นทำนี่ได้ อันนี้ อ๋อ ข้างล่างเป็น build support has new building อันนี้ในการ deconstruct ก็คือ decon มันน่าจะอันนี้ลบล้างนะครับ อยากต้องการไม้30 ชิ้นนะครับ แล้วก็ build a wooden support ก็คือนี้เหรอ build อันนี้คือ build เหรอ อ๋อ นี่ไง wooden support ก็คือน่าจะเป็นพวกสะพานในการช่วยในการข้ามนะครับ โอเค ผมจะพยายาม ใช่ไหม ใช่ โอเคครับ Find a way to get water โอเค อันนี้คือต้องการน้ำนะครับ ต้องการน้ำมันต้องทำไงวะ น้ำ อันนี้ต้องการไม้ก่อนนะครับ อ๋อ นี่คือ อ๋อ worker โอเค อันนี้คือเราเก็บไม้ ผมเข้าใจแล้ว โอเค อันนี้คือซากไม้ครับ อันนี้คือซากไม้ อันนี้มันคือซากไม้ที่เราต้องเก็บนะครับ เข้าเรือนะครับ อันนี้จะเป็นเสบียงป่ะในเรือเนี่ย อ๋อไม่ใช่ มันก็น่าจะเป็นที่นอนอะเนี่ย comfort roofing แล้วก็มี window เอาไปทำไมวะ อันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนจะเป็น เป็นคลังนะครับ เหมือนที่เก็บของนะครับผม อันนี้จะเป็นที่เก็บน้ำนะครับ water storage โอเค ตอนนี้ build wooden stair อันไหนวะ ทำไมดีวะมันคือมันกดได้เลยอ๋อนี่มันมีของมาให้โอเคผมเข้าใจแล้ว อันนี้เหรอสะพาน ในการ ข้ามเหรอ R อ๋อกด R ในการหมุนนะครับหมุน โอเคอันนี้เรียบร้อยนี่คืออะไร storage โอเคเรามีแล้วเรามี storage แล้วนะครับ มี storage แล้วเดี๋ยวเราทำสะพานไป นี่กันไปตรงไอ้เนี่ย อ๋อมันฉีกมันอันนี้ได้เลยนี่หว่า มันกดค้างได้เลยแต่ว่าเราไม่มีไม้ผมอยากได้ไม้อ่ะ โอเคอันนี้คือเราเอาไม่ได้เหมือนมันต้องขึ้นนะครับโอเค มันต้องขึ้นตรงนี้ก่อนหรือว่าต่อวะ ผมว่าต้องต่ออ่ะผมว่าต้องต่อเพื่อเอาไม้โอเคได้ เรียบร้อยครับต้องการน้ำอันนี้คือเรา build stair นี้แล้วนะครับผม wooden staircase ก็คือบันไดนะครับ แล้วก็น้ำเหรอน้ำคืออันนี้เหรอ ใช่ไหมวะใช่ ผมว่าน่าจะใช่ครับ เพราะมันขึ้นแล้ว เรียบร้อยฮะ build a food storage โอเค build storage คืออันนี้ จัดไว้ตรงไหนดี น่าจะง่ายกว่าตรงนี้นะครับเป็นช่องอยู่พอดี โอเคเฮ้ยอะไรอะ small wooden house เฮ้ย โอ้ต้องการบ้านกันแล้วว่ะ แล้วคือมันได้บ้านมันอยากได้บ้านกันแล้วอ่ะโดยที่ไม้เรายังไม่ได้เลยเฮ้ย ไม้ผมว่าน่าจะไม่พอแล้วปะเนี่ยเฮ้ยไม้มันยังได้อยู่เรื่อยๆนะโอ้บ้านมันยังต้องการบ้านกันอยู่อ่ะนอนในเรือกันไม่ได้เหรอ นอนในเรือกันก่อนไม่ได้เหรอตอนเนี้ย โอ้ยมันแจกที่บ้านสี่หลังเลยวะ ผมต้องลบอันนี้ออก โอเคไหม อ่ะอุ้ยเอาอันดู <laughs> เดี๋ยวถ้าเราพัง โอเคถ้าเราพังอันนี้แม่งจมเลย นะครับ เราพังอันนี้คือมันจมเลย อ๋อว่าแล้วทำไมมันไปไม่ได้โอ้โหตรงนี้โอเคผมเข้าใจแล้ว มันยังไงนะหัก โอ้โห ว่าอยู่ทำไมมันไวๆอะไรวะ โอเคตอนนี้เราต้องการบ้านนะครับบ้านหลังหนึ่งมันใช้6ไม้6แท่งนะครับ3อันเนาะมัน18อ่ะ มันขาด1วะ คืออันนี้มันยังไม่ต้องเอาก็ได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย ทุบออกก่อนเอาบ้านก่อน นะเพื่อน นะโบร บ้านก่อนบ้านต้องมาก่อนวะโบร โอ้ยได้3หลัง เราไม่มีไม้แล้ว ทำขึ้นมา4หลัง โอเคตอนนี้น่าจะมีอาหารหรือเปล่าเพราะตรงนี้มันเป็นอาหารอะ60ใช่ไหม บ้านเหลือแค่บ้านหลังนี้เหลือแค่บ้านหลังนี้ เหลือบ้านหลังนี้เราต้องเร่งเวลาหน่อยให้เขาทำบ้านให้เสร็จก่อน Gather some food นี่ไงได้ food แล้วนะครับ อันนี้คือเพื่อนมันไปเอา food แล้ว เรียบร้อย เราได้บ้าน เราได้อาหาร เราได้เสบียงละได้เสบียงได้น้ำได้ไม้ โอเค เรารู้ที่รู้จุด นะครับ แล้วเราก็จะเอานี้เพื่อที่น่าจะเป็นผมคิดไว้นะ มันน่าจะใช่ เท่าที่ผมคิด เอ้ย นี่อะไร wooden ladder อ๋อ อันนี้มัน โอเค โอเค มันน่าจะเป็นที่เอาไว้ขึ้นลง นะครับเฮ้ย ไม่ใช่ดิ bro นี่มันคือบันไดเหรอ คือบันไดนะ เออ มันคือบันได เนี่ย มันคือบันได เออ เนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้โห easy นะครับ ladder มันคือบันได junk โอเค pile of junk อันนี้ quest ไม่ขึ้นมานะครับ different part of different job นะครับผม โอเค คนตอนนี้ของเรามันคือมี 8 คนนะครับ บ้านมีกระต๊อบแค่นี้ก็ใช้กันไปก่อนนะ ก็เวลาทำอะไรก็เบาๆกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ก็เก็บเสียงกันหน่อย อันนี้เรา junk new support building unlock โอเค มีเราได้ unlock มาหนึ่งอย่างนะครับ ตัวนี้ อุ้ย มันคืออะไรอะ support arch อ๋อ นี่มันเป็นหัวคอสะพานมันปะ กันแบบสะพานมันหล่นอะนะใช่ไหม เออ ผมว่าใช่ว่ะ เนี่ย เฮ้ยน้ำมันลดแล้วครับ น้ำลด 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 ใช่วันที่3น้ำลดใช่ไหม อ๋อ มันไม่ วันนี้มันครึ่งวัน ครึ่งวันน้ำมันกำลังจะลด อ๋อโอเค โอเค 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 วันนี้มีไม้ เรามีเนี้ยบันไดอ่ะ ทุกอย่างมันก็ดูง่ายขึ้นเลยนะครับ ถ้าเรามีบันได จุด เนี่ย โอ้โห ข้างล่างไม้เพียบเลยว่ะ ผมจะให้มันเคลียร์ไม้ให้หมดเลยนะ ผมว่าไม้เนี่ยมันทีละคนพอละ มันไม่ต้องเยอะ อันนี้คือ น่าจะเป็น junk small junk แบบเศษขยะ ลงได้อ๋อลงได้ ลงได้ ลงได้ เฮ้ยข้างในมัน เข้าได้ไหมเนี่ย Not enough storage for อ๋อ หมดเต็มเหรอ food storage อ๋อ นี่มันไม่ได้ food เนาะ อ๋อ มันไม่มี โอเค storage food โอเค ผมเอาออกไปแล้ว เดี๋ยวเรา ทำไว้บนนี้แล้วกัน ดีปะวะ <laughs> ไม่ เอาแบบระยะใกล้แล้วกันนะครับ ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ผมทำให้แล้วนะ ไม่โวยวายแล้วนะ
Yes.
อ๋อ ถ้าทำบ้านไม่ผ่าน มันจะขึ้น undo ให้นะครับ อันนี้น่าจะสอนช้าไปนิดนึง แล้วมัน undo มาให้แล้ว Gather some food โอเค อันนี้คือเรามีอยู่ อันนี้คือเรากำลังทำอันนี้อยู่ โอเค worker ไป อันนี้คือให้คนทำไปก่อน อันนี้เรามีคนไหมให้ไปทำที่ junk หน่อย โอเค คนมันน่าจะพอแล้วมั้ง ไม้ข้างล่างมันเรียบร้อยแล้ว เราได้ไม้ตอนนี้มี ไม้อยู่33ซึ่งอะไรวะ ซึ่งพออยู่นะครับ ในการ ดำรงชีวิตในการไม้เริ่มต้น ผมยังไปตรงนั้นมากเลยนะ มันมีลิฟต์ด้วย แล้วมันมีอะไรให้ทำด้วยเนี่ย เพราะมันอ๋อคือ metal มีเหล็ก ว่าน้องเหล็กไปทำอะไรก็ได้เยอะเลยเนี่ย time control เราต้องควบคุมเวลานะครับสามารถควบคุมเวลาได้กดอ๋อโอเค time control ควบคุมเวลาได้ น่าจะต้องสอน เริ่มต้นนะอันเนี้ย ตอนนี้มันมีแค่2ภารกิจที่ให้เราทำนะครับนั่นก็คือหาอาหารนะครับแล้วก็หาพวกเศษขยะ นะครับ วันที่3แล้วครับผมโอเคไปได้ดี ตอนนี้ก็ผมอัดไป23นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จบวันนี้พอเลย นะครับจบภารกิจ small build small lab มี lab อะไรด้วยวะ society high tide incoming run โอ้ย อันนี้ต้องให้ ผู้คนวิ่งนะครับ ว่ามันใส่ อ๋อนึกว่าใส่หน้ากาก <laughs> หน้าตาไม่คนเหมือนหน้ากากเลยหมวกคนนี้ อ๋อถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้กดใช่ไหมให้รันโอเคคือตอนนี้ไม่มีคนอยู่ข้างล่าง นะครับปลอดภัยปลอดภัยน้ำไม่ขึ้นมาสูง โอ้ยแลบโคตรใหญ่เลย แลบเชี่ยอะไรเนี่ย ทางเข้ามันอยู่ทางนี้ อย่างนี้ก็ได้ข้างๆเรือเฮ้ย คนผมกระเด็นไปเลยอ่ะไม่ตกไปเลย <laughs> ตายไปเนี่ย ผมวางปุ๊บแม่งกระเด็นลงไปข้างล่างเลย ขวามันต้องคนขวา2คนเหรออันนี้มันต้อง no search เราต้อง search ก่อน wood catcher โอเคเราต้อง search อันนี้ก่อนอ๋อโอเค wood catcher นั่นจะเป็นพวกไม้เกี่ยวกับไม้อะไรพวกเนี้ย เฮ้ยโอ้โหถ้าเราอยากรู้อะไรเรากดดูได้เลย Fishing Hut โอ้ตอนนี้อยากได้ Fishing Hut เหมือนกันนะเกี่ยวกับอาหารมันได้เป็นไปเรื่อยๆอ่ะ Hamster Wheel นี่น่าจะเป็นการผลิตน้ำปะ เอาไม่ไฟฟ้า Generate Electric นะครับมันเป็นไฟฟ้าโอเค โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนตอนนี้เราก็ได้ไปไกลอยู่นะแป๊บเดียว เราได้ไกลมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะครับใน EP หน้าครับส่วน EP นี้แบตหมดแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้าครับโอเค นะครับโอเคครับลาก่อนครับ <laughs> โอเคครับ กระเด็นเลยเมื่อกี้เนี่ยผมเห็น